สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการนะครับที่จะมีการอัปเดตนะครับข่าวสารข้อมูลราคาพระเครื่องนะครับที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับทางทีมงานเราเนี่ยได้ทำการรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็เอามาปรับนะครับเป็นราคากลางที่มีการเช่าหาณปัจจุบันนะครับวันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญพระสิงห์1ครับสิงห์ดำปี2539เนื้อทองคำลงยาดำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหล่อหลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับรุ่นทอดพระป่าครับปี2534เนื้อทองคำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นจนถึงหลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับพระกิ่งฉลองกุฏินะครับท่านเจ้าคุณประหยัดนะครับวัดสุทัศน์ปี2511มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับรายการต่อไปครับเหรียญไต่ฮงกงรุ่นแรกปี2493เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ รายการต่อไปครับแหวนหน้าโล่ลงยาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นจนถึงหลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญหล่อชินราชมค1นะครับพิมพ์ใหญ่ปี2494เนื้อทองผสมมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระชัยวัฒน์ชนะสงครามปี2484เนื้อทองผสมมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหล่อวัดราชบพิตรครับปี2496มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อวรวัดปรมัยปี2476เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้น รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญพับพาหลวงพ่อเกษมเขมโกครับปี2517เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ10อันดับพระเครื่องที่ทางทีมงานพระเครื่อง3มิติของเราเนี่ยได้รวบรวมข้อมูลมานะครับไม่รู้ว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆบ้างหรือเปล่านะครับเหมือนเดิมนะครับหากเพื่อนๆอยากรู้พระหลวงพ่ออะไรราคาเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับนะถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับและ Subscribe นะครับ YouTube และ Facebook พระเครื่อง3มิติของเราด้วยครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์ต้องจากลาเพื่อนๆกันไปก่อนครับสวัสดีครับ